คนเห็นอะไรข้างหลังพี่ตั๊กไหมจ้านี่เลยอลังการงานสร้างมากเลยจ้าที่เห็นอยู่นี่นะคะ300,000 ขวด ที่เราจะต้องไปส่งตามบ้านของลูกค้า โอ้ยไม่ อลังการมากเลยอะตอนนี้ใครที่เป็นแบบว่าหน้านี่เป็นกระเป็นฝ้าที่แบบเป็นปื้นๆนะแดดแรงแรงประเทศไทยยังไม่ไหวอะไม่ได้นะเราต้องดูแลตัวเองเราต้องดูแลให้มันสวยนี่50แล้วแต่ดิฉันไม่ยอมจ้ะดิฉันไม่ยอมนะดิฉันต้องหน้าเด็กตลอดไปดิฉันไม่ยอมตอนนี้ใครที่เป็นฝ้าเนี่ยทั้งชาติที่เป็นชาติก็ไม่หายนี่นะ ให้นี่เลยเอมิของพี่ตั๊กจัดการเลยและที่สำคัญเนี่ยมันใช้ง่ายขวดเดียวนี่ที่มันแบบเป็นเซรั่มเนื้อเซรั่มเนี่ยหยดไปนี่มันซึมไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยพี่ตั๊กชอบมากๆเลยใช้เลยเช้าแล้วก็ก่อนนอนง่ายๆแค่นั้นเองหยด2-3หยดบนใบหน้าให้ทั่วหน้าเลยทุกคนและตอนนี้นะเอมิเซรั่มของพี่ตั๊กเนี่ยวันนี้อยากจะบอกทุกคนว่าอันนี้เป็นสูตรที่พัฒนาใหม่คือของเก่าอ่ะมันก็ดีอยู่แล้วนั่นแหละแต่ว่าพี่ตั๊กกับน้องแอมจะไม่หยุดพัฒนาจะไม่หยุดแบบว่าที่จะทำสิ่งดีให้มันดียิ่งขึ้นไปอีกนะคะตอนนี้สูตรใหม่เอมี่ของเรานะดียิ่งขึ้นไปอีกทุกคนขาอยากจะบอกว่าตัวนี้ดีมากๆใครที่เป็นฝ้าเป็นกระหน้าหมองคล้ำเป็นฝ้าทั้งปีชาติไม่หายเอาตัวนี้ไปใช้เอมี่ของพี่ตั๊ก ถ้าไม่ดีขึ้นพี่ตั๊กยินดีคืนเงินเลยท้าขนาดนี้เลยอ่ะปกติเซรั่มเอมี่ของพี่ตั๊กเนี่ยนะ1ขวด390พี่ตั๊กจะแถมให้ไปอีก1ขวดค่ะเพิ่มอีก110 บาทอ่ะให้ไปอีก1ขวดเลย500 บาทเท่านั้นเองเห็นไหมอันนี้โปรนี้เด็ดมากให้ทุกคนคว้าไว้เลย7ขวด 1,000 บาทรับรองใครที่เป็นฝ้านะหายแน่นอนดีขึ้นแน่นอนเลยเอาโปรนี้ไปดีกว่ามันคุ้มกว่ารีบเลยนะจ๊ะทุกคน